ทุกคนสวัสดี เราอยู่กรุงเทพ เราไม่ได้อยู่ปากช่องที่เช่นเช่นเคย เฮยโยวัสโบอุ๊ยถึงแล้ว ทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปเอาน้ำเอาเอ้ย เอาชาเนี่ยแหละ ชั้นหนึ่ง ปิดเอ้ย ปิด กดเปิดทำไมวะ นี่ เราก็ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียว ไปกันเลย ถึงแล้ว โอเค ฝนเหมือนจะ โหมืดครึ้มเลย เอือ สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
มาเอาชาเขียว
อ๋อ โอ้ยไวๆเลยน้ำแข็งละลายหมดแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง น้ำแข็งจะละลายหมดแล้วใช่ไหมคะ
อืม รีบไปเลย
โห
ละลายไม่ต้องกินอ่ะน้ำครึ่งกระบอกแล้ว
โอเคปะ
เอาการ์ดมาป่ะ
คะ
การ์ดอ่ะ
นี่ค่ะ
เออไปติ๊กเลย
โทรศัพท์เกือบร่วง หนักมาก ขอบคุณค่ะ ไปไปกันทุกคน มีคนเปิดประตูให้เรา ไปกัน หนักมาก สี่ ไปไปกัน หนักมาก ดูดิ เต็มมือเลย แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย